ดีครับ โดนยัง ทำไมตัว มาลงแต่กี่โมงอ่ะ
เนี่ยเพิ่งไหลมา
อ๋อเพิ่งเพิ่งมาลงเหมือนกัน
เอาถ่ายรูปหน่อย
<laughs>
ว่าแล้วเดี๋ยวต้องเจอ โดนมั้งครับ
ยังเลยเพิ่งเพิ่งลงมาเหมือนกัน
ลงข้างหนังเพชรเหรออ้าวแล้วฟ้า
ครับ
<laughs> ลงวัก
วันนี้ไม่มีลูกค้าเหรอ
<laughs> ไม่มี ตอนเช้ามีงานไงไปทำงานมาตอนเช้า
อ้าวไอ้เครื่อง ไม่ใช่ตัวนี้นี่อยู่ลำเหรอ
ไม่ใช่ อยู่อีกลำ
ไหนเอาแตกแตกในปากให้หน่อย
มาดิมาดิ
<laughs>
แตกแตกคาปากไม่เอาแล้วเอาแตกในปากดีกว่า
ไม่แล้วแล้วเราได้เสริมเสริมตูดป่ะ
ฮะ
ได้เสริมตูดไหม
ไม่ได้เสริม
กลับไปเลยงั้นนะ
เออ ไม่ได้เสริมอะ
มันอืดว่ะมันอืดจนเกินเหตุอ่ะ
อืดอืด มันต้องไอตัวเก้า
มาตีจริงดิ
ต้องไอตัวเก้าจุดเก้าแรง
ลองไว้
เอาดิเอาดิ
ตีประชงประชันด้วย
โอ้โห
<laughs>
มันจะเบี้ยวๆนะนี่เอามาใช้อ่ะ
นี่แหละปลาจะกัดไม่ต้องดีมากก็ได้
โอ้นี้มีลูกค้าเหรอ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อลงตรงข้ามเพชรนี่ โอ้โห
แลกกันแลกกัน
ครับครับ เดี๋ยวมึงเกิดแล้วมึงเซ็ตเลย แล้วจะไป
<laughs> เฮ้ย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  เฮ้ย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  เหี้ย โหแสงแม่งส่องเข้าตาเต็มเต็มเลยสัตว์ อ๋อกัดข้างนอกครับมึงเอ้ยเสร็จกู อยู่เรียบร้อย หาเรื่องแท้ๆ สัตว์เอ้ย หาเรื่องแท้ๆกะกะวัดแล้วก็กดตะปูเลยนะกดไม่ทันอ่ะคิดดูดิ วัดเสร็จกดไม่ทันอ่ะ วัด พอวัดเสร็จ เมื่อกี้ตาม
เช้ามืดมีตามอยู่ครับ เช้ามืดมีตามอยู่
ตามอยู่สองที
ยังครับ ครับ ครับ
อุ้ยเฮียตกใจ อุ้ย เฮียตกใจเลย ไม่ได้มองด้วยไงกูแหงนมองข้างหลังไง แหงมองข้างหลังไง สะตกใจ <laughs> สะดุ้งเลยกู อ๋อ เนี่ย
เรือ วัดป่า
กัด
ผมหัวร้อน
กัดเยอะเลย
เออ ผมก็ได้ตัวหนึ่ง
เหรอ
มีคนกลางได้สองตัว
อ๋อ
น่าจะใหญ่ เอาเลย
อยู่แล้ว แรงดีเว้ย แรงดีเว้ยเฮ้ย
ตัวใหญ่ตัวนี้ เอาคู่เลยได้ละ ออกมา
แรงดีเว้ย
ปลาตัวกระไปเดียว
<laughs> คันเล็กเว้ยสายเล็กด้วย
ไม่มีสวิงด้วย
เอ้า
เฮ้ยแม่งใหญ่วะ
ไอ้ใหญ่งั้นนี่ว่า ใหญ่งั้นนี่ว่า
หมายเล่นไปเล่นจนหมดแรงอ่ะ
เฮียนึกว่าสายสอง ว่าทำไมแรงดีจังวะ
เล่นไป
สายสามวะ
ได้อยู่
ทะลุแล้ว โอ้โห สามกว่าด้วย
อ้าว
สามกว่าเนี่ย เฮ้ยมีสามหกได้เลยเนี่ย
อืมเห็นมันจิบอยู่ตรงนี้
เออ ประมาณสามหกได้เลยเนี่ย
อืม
ว่าทำไมแรงดีจังวะกูแย่กูกล่าวประมาณไซส์สองนั่นแหละ เห็นกัดเหมือนไม่ใหญ่นะเว้ยนะ โอ้โห นี่ครับ